นะ แผนกอื่นๆเนี่ยแทบจะยกมือไหว้เลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเป็นฝ่ายบุคคล เมื่อเช้าเราพูดถึงหาคนไม่ได้ใช่ไหม ลองพูดมาดิว่า Forecast เดือน June เนี่ย19 ล้าน 19 ล้าน เดือนมกรา15 ล้าน 15 ล้านเนี่ยใช้คน 30 คนคำถามถามว่าถ้าเดือน June เนี่ยจะ Forecast ถึง 19 ล้านจะต้องใช้คนกี่คน พอเข้าใจความหมายใช่ไหมครับ มันจะตีออกมาเป็นเราจะเพิ่ม ร้านกี่สาขา หนึ่งสาขามีกี่คน มันจะแตกย่อยออกมาอีก และถ้าเราทำทั้งปีเนี่ย ถ้าเราวันนี้เราคุยกันอยู่เดือน 3 เราเห็นแล้วเนี่ย อีก 3 เดือนเราบอกผมนี่ว่าจะหาคน 50 คน ผมจะหาล่วงหน้าไว้เลย เฉพาะแค่ฝ่ายบุคคลเนี่ยก็จะขอบคุณเราแล้วโอ้โหเขาก็จะมีเวลาเตรียมตัว ปัญหาหนึ่งของคนเป็นฝ่ายบุคคลแล้วหาคนไม่ทันเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเขาไม่รู้ว่าจะเอาคนเมื่อไหร่ มันไม่ใช่คนลาออกแล้วจะเอาคนมาเติมนะไม่มีทางครับ เราต้องหาล่วงหน้ากันเป็นเดือน ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคือ Forecast จะช่วยเราทำงานได้ดีมาก